สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนห้า ปี หกแปด นะครับผม เข้าวันละนอย เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยพิเศษ เข้า ห้าสองสองห้า นะครับ เข้าเป็นตัวเน้น แต่ว่าตัวเด่นนะ ตัวเด่นนี่ยังมาอยู่นะ ตัวเด่น ตัวเด่นนี่มาหมด มาทั้งสี่นอยเลยนะ ตัวเด่นนะ แต่ตัวเจาะเนาะ เจาะไม่ค่อยเข้า เจาะไม่ค่อยเข้าเลย มาตามกันต่อนะครับผม มาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลย ฮานอยกาซาด เด่นวันนี้ก็จะเป็นห้านะผม ผมคิดว่าห้ากับเจ็ดมา ห้ากับเจ็ดนะครับ ก็จะมี ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง กันนะครับ ห้าสอง เจ็ดสอง ห้าแปดนะ แล้วก็เจ็ดแปด ตัวฟันนะครับ เป็นเลขห้า ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกาซาดนะ จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นพิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ก็ หนึ่งมา หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปดแล้วก็สองเก้านะตัวกัน ตัวกันนะครับหนึ่งหก สองหกหนึ่งห้า สองห้าออกไปแล้วหนึ่งสามนะ สามสิบเอ็ดเนาะ วันนี้สามสิบเอ็ด อ่ะหนึ่งมา ตัวเน้นก็จะมี หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว จบไปแล้วหนึ่งกับสองนะ ต่อไปก็จะเป็นปกติ วันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละทุกคนนะเด่นเหมือนกันนี่แหละ ถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้า ฮานอยปกติเนาะไม่ใช่พิเศษ ปกติ อ่ะปกตินะครับวันนี้ก็หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งหนึ่งแปดมา แปดนี่ก็มาบ่อยเนาะหนึ่งเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า สองแปดสองเก้าแล้วก็สองห้านะครับตัวกันนะครับก็จะมี หนึ่งสาม สองสามหนึ่งเจ็ด แล้วก็สองเจ็ด ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่งตัวเน้นหนึ่งแปด ตัวเน้นนะครับก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า แล้วก็สองแปดนะครับ ฮานอยปกตินะครับจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติ เอ่อ ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับผม นี่แหละ สองกับหนึ่งนี่แหละวันนี้ ก็จะมี สอง ศูนย์ สอง แปด สอง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ตามด้วย หนึ่ง สี่ กันนะครับ สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า นะ แล้วก็ สอง เจ็ด นอยนี้ผมว่าสองนะ สองแน่นอน อ่า เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่สองห้านะทุกคน สองหกนะ เลขหกนะ เลขหกนะครับ สองหกนะครับ ตัวเน้นก็จะมี สอง แปด สอง ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็ หนึ่ง แปด นะครับ สำหรับฮานอยสูตรแยกนอยนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมี วันนี้ก็จะมีเลขสอง เลขหนึ่ง แล้วก็เลขแปดนะ อ่ะ สอง หนึ่ง แปด นะครับ พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขสอง เลขหนึ่ง แล้วก็เลขแปดได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ